Pajero Elite Edition 3แบบ 3 สไตล์ 3 โปรโมชั่น แบบด้านหลังนี้เลยค่ะ มาเริ่มกันตั้งแต่คันแรกกันเลยดีกว่าค่ะ แบบ Elite Edition นะคะ ที่ไม่ต้องแต่งอะไรเลยค่ะ เป็นแบบเรียบๆมาจากโรงงานอยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้เนี่ยสังเกตดูก็คือจะไม่ติดครอบตัว C นะคะ หรือว่าสเกิร์ตเลย แต่จะมีตัวเขาเรียกกระจังหน้าดำกับโลโก้ Pajero Sport หน้าดำมาให้ ก็จะเรียบๆหรูๆแบบนี้เลยค่ะ และนอกจากนั้นด้านข้างของเราเนี่ย ตัวล้อแม็กเขายังเป็นแม็กอลลอยขอบ 18 จากโรงงานเรียบๆแบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็จะดูดีไปอีกแบบหนึ่งตามสไตล์ Pajero Elite Edition มาพร้อมกับตัวหลังคาดำเหมือนเดิมค่ะ และต่อมานะคะในแบบคันที่ 2 จะเป็น Elite Edition นะคะ มาแต่งเหมือนกันแต่ว่าเราจัดเต็มแบบเบาๆ ซึ่งเราจะติดแค่สเกิร์ตตัวด้านหน้าตัวนี้ให้ แล้วก็ไม่แต่งอุปกรณ์เพิ่มเติม อย่างเช่นพวกครอบไฟหน้าครอบตัว C เรายังไม่ได้ติดอะไรไปนะคะ ตรงนี้ แต่ว่ามีหลังคาดำให้เหมือนเดิมค่ะ แต่ก็จะมีตัดโครเมียมออกบ้างนิดหน่อย และในแบบสุดท้ายค่ะ สไตล์ที่ 3 ของเรานั่นเองค่ะ Pajero Elite Edition แต่งแบบจัดหนักจัดเต็มค่ะ ก็คือแทบไม่มีอะไรไม่ติดแล้วนะคะ ตรงนี้ของเราเนี่ยติดครอบตัว C แบบนี้ พร้อมครอบไฟตัดหมอกด้านหน้า ชุดสเกิร์ตที่ก็จัดเต็มแบบมีไฟ LED ค่ะ เป็นทรง V5 นะตัวนี้ นอกจากนั้นจากโรงงานเขามีหลังคาดำมาให้เนี่ย แต่เรา wrap เสา A ทั้งสองฝั่งตัวนี้ ให้มันเป็นดำแบบว่าดูเขาเรียกว่าดูเข้มดูคมเพิ่มไปอีกนะคะ และก็ยังติดตัวครอบกระจกมองข้างเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ มาที่ด้านข้างแบบจัดเต็มของสไตล์ที่ 3 ของเรา เราก็ติดไปเลยค่ะ คิ้วล้อดำเงาทั้ง 4 ด้านไปเลยค่ะลูกค้า มาพร้อมกับชุดกาบข้างเป็นชุด Sport Rider M นะคะ แบบจัดเต็ม นอกจากนั้นฟันยังจัดแม็กอลลอยขอบ 20 ซึ่งปกติล้อเดิมมันแค่ขอบ 18 นะ แต่ตรงนี้เราใส่เป็นล้อ 20 พร้อมยางคอสมิกนะคะ แบบออฟโรดเท่ๆ ลุยๆ แบบนี้ไปเลยค่ะ และแต่งเท่านี้ยังไม่พอค่ะ ก็ยังจะติดกันสาดข้างให้ พร้อมมือจับประตูแล้วก็เบ้ามือกันรอยสีดำเงาให้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราแอบไปชมด้านหลังว่าจัดเต็มกันแค่ไหน และด้านหลังค่ะ จากท้ายที่ว่าเท่ๆหล่อๆไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังมาเสริมหล่อด้วยการติดครอบเอวหลังเป็นสีดำเงาแบบนี้ พร้อมติดโลโก้ Pajero Sport ให้ด้านหลังเพิ่มอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังติดกันรอยท้าย Pajero Sport แบบนี้นะคะ เป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยเส้นสีแดงตรงนี้ และชิ้นสุดท้ายของด้านหลังตัวนี้เลยค่ะ ครอบไฟท้ายแบบดำเงาค่ะ จัดเต็มให้เลยนะคะ ครอบทั้งเซ็ตยาวมาเลยค่ะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ทั้ง 3 คันแต่ง 3 แบบ 3 สไตล์นะคะ ชอบแบบไหนเดี๋ยวไปชมแคมเปญพิเศษกันเลยค่ะ และโปรโมชั่นพิเศษค่ะ สไตล์ที่ 1 แบบที่ 1 คันนี้ ดาวเริ่มต้นเพียง 39,000 บาทค่ะ หรือว่าเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0% ค่ะ นาน 4 ปีนะคะ ใครชอบแบบนี้ก็เม้นมา หรือจะเป็นแบบที่ 2แต่งเรียบๆเบาๆ สบายๆ แบบนี้ ดาวเริ่มต้นที่ 59,000 บาทค่ะ หรือเป็นดอกเบี้ย 0.79% ค่ะ ขยับเครื่องใหม่นิดนึงก็ได้แบบนี้แล้วค่ะ หรือสไตล์ที่ 3 สไตล์สุดท้ายแบบนี้เลยค่ะ ดาวเริ่มต้นเพียง 79,000 บาทค่ะ แต่งจัดเต็มแบบนี้ หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0.99 พร้อมแต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างชอบแบบ 1 2 หรือ 3 ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย ถ้าลูกค้าสนใจแคมเปญแบบไหนนอกเหนือจากนี้ อยากปรับของแต่งแบบไหนนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ในเพจของเรา แล้ววันนี้ป่านขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย